เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ เราจะมาตรวจสอบประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่าง ประกันราคาข้าวงวดที่ 10 ล่าสุดนะคะ เงินประกันรายได้เกษตรกรเคาะเงินส่วนต่างประกันราคาข้าว เดินทางมาถึงงวดที่ 10 แล้วนะคะ เกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้แล้ววันนี้ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ 17 ธันวาคม 2564 นะคะคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 64/65 หรือประกันราคาข้าว เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมามติครม.อนุมัติวงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาทนะคะในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 เพิ่มเติม เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 สูงสุดได้รับ 20,000 บาทวงเงิน 54,972.72 บาทนะคะรวมวงเงินนะคะ 131,053.67 ล้านบาทเกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์ 4.6 ล้านรายนะคะล่าสุดนายธีวริศพรพันธวิทย์นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวอีสานและในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 ได้อัปเดตวันนี้นะคะโครงการประกันรายได้ข้าวมาถึงงวดที่ 10 แล้วให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 7-16 ธันวาคมนะคะสำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆหน้าความชื้น 15% ดังนี้ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยส่วนต่างตันละ 3,808.83 บาท 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยส่วนต่างตันละ 3,172.41 บาท 3 ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างตันละ 1,056.08 บาท 4 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยส่วนต่างตันละ 1,864.70 บาท และ 5 ข้าวเปลือกเหนียวชดเชยส่วนต่างตันละ 3,173.11 บาทนะคะและแน่นอนข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยส่วนต่างสูงสุดที่ 3,808.83 บาทนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณได้ในงวดที่ 9 เปรียบเทียบกับงวดที่ 10 พบว่า ข้าวเปลือก ราคาข้าวเปลือกทุกชนิดปรับตัวสูงขึ้นนะคะสำหรับการชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวระหว่างราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงราคาข้าวชนิดต่างๆย้อนหลัง 7 วันทำการ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณการชดเชยรายได้ให้เกษตรกร ที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 7-16 ธันวาคมนะคะและแน่นอนที่สุดนะคะเกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินของท่านได้แล้ววันนี้ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือผ่านแอปพลิเคชันของธ.ก.ส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ